We're gonna ask this young man, what's your name?
ชื่ออะไร
เอ
That's a nice name, A. We're gonna pray for Thailand.
อธิษฐานเพื่อประเทศไทย ให้เราร่วมใจอธิษฐานกับเอ
ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้า ในวันนี้ลูกมายืนอยู่ตรงนี้พระเจ้า มายืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์พระเจ้า ลูกอธิษฐานเผื่อประเทศไทยพระเจ้า เผื่อดินแดนไทยพระเจ้าที่จะเป็นดินแดนที่ได้รับการฟื้นฟูพระเจ้า คนไทยทุกคนจะได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์พระเจ้า คนไทยทุกคนจะได้เห็นความรักที่มาจากองค์พระเยซูพระเจ้า พระวิญญาณของพระองค์นั้นจะเจิมคนไทยทุกคนพระเจ้า
อาเมน
และพระองค์นั้นจะใช้อนุชนที่อยู่ที่นี่ทุกๆคนพระเจ้าที่จะออกไปประกาศเรื่องราวของพระองค์พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นที่แตกต่างก็ตามพระองค์พระเจ้า ขอพระองค์นั้นจงใช้พวกเขาพระเจ้า ขอพระวิญญาณของพระองค์นั้นเจิมเขาในวันนี้พระเจ้า ใช่แล้วพระเจ้า เราอยากเห็นคนไทยทุกคนที่จะนมัสการพระองค์เจ้า อยากเห็นคนไทยที่จะกลับคืนสู่พระองค์พระเจ้า อยากเห็นแผ่นดินไทยนั้นที่จะอยู่ถูกยกขึ้นไปเป็นแผ่นดินของพระองค์พระเจ้า อยากเห็นคนไทยนมัสการพระองค์พระเจ้า เราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน
ยาชาน พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับค่ายนี้ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระสิริของพระองค์ที่ปกคลุมเหนือค่ายนี้พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์บอกว่าแม้หนึ่งสองสามคนอธิษฐานที่ไหนพระสิริของพระองค์จะลงมาที่นั่นพระองค์เจ้าค่ะ ที่นี่เรามีมากกว่านั้นที่นี่เรามีหลายพันคน พระสิริของพระองค์นั้นจะสำแดงและทำการในประเทศไทยของเราอย่างแน่นอนพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์บอกว่าแม้ความเชื่อของเรานั้นเป็นเพียงเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่ง แล้วก็จะสามารถเคลื่อนภูเขาได้พระเจ้า ที่นี่เรามีมากกว่านั้น ที่นี่เรามีหลายพันคน เราเชิญพระองค์ใช้เราที่เรานั้นจะสามารถ เปลี่ยนแปลงประเทศไทย เป็นประเทศ ที่มีพระองค์เป็นอันดับต้นๆของโลกพระองค์เจ้าค่ะ ใช้พวกเราเถิดพวกเราอยู่ที่นี่พระองค์เจ้าค่ะ ขอไฟและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์สำแดงท่ามกลางพวกเราที่นี่ ที่เรานั้นจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ มีไฟของพระองค์ในชีวิตและ เอาไฟของพระองค์นั้นออกไปสู่ บ้านของเราชุมชนของเรา อำเภอของเราขยายออกไปเป็นจังหวัดของเราและทั่วประเทศไทยพระองค์เจ้าค่ะ เราอยากเห็นคนไทย ฟื้นฟู ขอพระองค์ฟื้นฟูคนไทย เราฝากประเทศไทยไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
And now, a powerful woman of God.
ผู้หญิงที่ทรงพลังของพระเจ้า
ฮาเลลูยาพระเจ้า เราสรรเสริญพระเจ้าเพียงผู้เดียวพระเจ้า เราขอยกชูพระนามของพระเจ้าไว้อยู่เหนือเราพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่เทียบพระเจ้าได้พระเจ้า เรารู้ว่าพระองค์เป็นผู้ที่สัมผัสจิตใจของเราทุกๆคน พระองค์ทรงเจิมเราทุกๆคนพระเจ้า เราขอไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเหนือชีวิตของเราพระเจ้า ทุกๆคนพระเจ้าทรงสัมผัสจิตใจของเราทุกๆคนพระเจ้า เราขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้กับเรา เจิมเราด้วยไฟของพระวิญญาณ และเราเชื่อว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนโลกของเราพระเจ้า จะมีการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยของเราพระเจ้า เราขอให้พระเจ้าทรงเจิมและเปลี่ยนประเทศไทยของเรา อวยพระพรให้กับประเทศไทยของเราพระเจ้า เราอธิษฐานฝากประเทศไทยและทุกๆคนไว้กับพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าจะเป็นโล่กำบังให้กับทุกๆคนพระเจ้า ผู้ที่เชื่อพระเจ้าจะไปอยู่กับพระเจ้าพระเจ้า เราอธิษฐานและขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
เมน
พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงสัมผัสใจของทุกๆคน จิตวิญญาณของเราต้องการพระองค์อย่างมากมายพระองค์ ชีวิตเรานั้นไม่เหลือเลยนอกจากพระองค์พระเจ้า พระวิญญาณของพระองค์ทรงเคลื่อนพระองค์ทรงมีจริงพระองค์ ในพระนามพระเยซูพระองค์ทรงมองดูเราอยู่ทุกหนแห่ง ทรงอยู่กับเราพระเจ้า ขอให้เราจะเป็นเสียงเป็นแสง เป็นดวงดาวที่คอยส่องสว่าง พระเจ้า ถึงแม้จะโดนต่อต้านจากการกดขี่ จากต่อต้านจากประชาชาติมากมายต่อให้มีสงครามกันเกิดขึ้นพระเจ้า วันและเวลาของพระองค์ใกล้จะมาถึงแล้วพระองค์ ขอพระองค์ทรงสำแดงทุ่งแสงสีทุ่งนาสิงทองสีทองของพระองค์ หอมสุกพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วในพระนามพระเยซู โอ้ Jesus พระองค์ทรงมองดูเราอยู่พระเจ้า ฮาเลลูยา โอ้ขอให้เราได้สวมยุทธภัณฑ์ของพระองค์ เตรียมยุทธภัณฑ์เตรียมนักรบของพระองค์ให้พร้อม ประกาศออกไปจนสุดแผ่นดินโลกพระองค์ ให้สมกับที่พระองค์ได้ทรงให้ชีวิตบนไม้กางเขนให้แก่เรา เป็นต้นไม้ชีวิตพระองค์ พระองค์จะทรงยืนอยู่ที่นั่นเสมอจะทรงคอยดูแลจะทรงมองดูความสำเร็จของเราเสมอ ฮาเลลูยาขอให้คำรามมันดังสิงโต ที่มีฤทธิ์อำนาจในพระนามขององค์พระเยซู Right now เดี๋ยวนี้พระองค์พระวิญญาณทรงนำเราแล้วในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า สรรเสริญพระองค์พระเจ้า โอ้ โอ้
Father,
พระบิดา
the prayers of the youth
คำอธิษฐานของอนุชน
of the nation, let it be done.
ให้มันสำเร็จ
Revival will come.
การฟื้นฟูจะมา
Fresh fire will fall.
ไฟสดใหม่จะมา
Visions will be realized.
นิมิตจะสำเร็จ
Dreams will come alive.
ความฝันจะฟื้น ขึ้น
Destinies will change.
เป้าประสงค์จะเปลี่ยนไป
That which was dead will be resurrected.
สิ่งที่ตายแล้วจะฟื้นขึ้นมา
Those who fail will be victorious again.
คนที่ล้มเหลวจะมีชัยชนะอีกครั้งหนึ่ง
Thank you, Lord.
ขอบคุณพระเจ้า
Lord, I offer my life.
พระเจ้าข้าพระองค์มอบถวายชีวิต
Lord, I offer
My life to you, everything I've been through, use it for your glory. พระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทางชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิต พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทางชีวิต เครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิต
my life.
Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Let me hear you sing, Lord. Lord,
Lord, I offer you my life.
Sing it in Thai. Lord, I offer.
พระเจ้าข้ามอบชีวิต
Worship team, don't sing. Let them sing. No music. Let's hear them sing. Sing it again.
อีกครั้งหนึ่ง
With your hands lifted up all over this place. Why don't we do it really?
ยกมือ ขึ้น
Lord, I offer. One more time. One more time.
อีกครั้งหนึ่ง
ข้ามอบชีวิตเธอไว้
One last time. Here we go.
ครั้งสุดท้าย
พระเจ้าข้ามอบชีวิตเธอ
Love.